สวัสดีครับ ผมจักริดเองครับนะครับ หรือตีครับผม ก็จากบริษัทสิทธิ์ประการเทคโนโลยีแอนด์ซัพพลายนะครับ หรือ STECH ครับผม วันนี้ก็ครับผมมาแนะนำครับอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว One Click Cleaner นะครับ เอาไว้สำหรับทำความสะอาดนะครับ สิ่งสกปรกนะครับ ที่เกิดจากตัวหัว connector นะครับ แล้วก็ยังสามารถทำความสะอาดเครื่องวัดสัญญาณได้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาอธิบายวิธีการใช้งานครับ แล้วก็ข้อดีต่างๆ นานาของมันนะครับผม ก็เรามาดูกันก่อนนะครับ One Click Cleaner จะมี สอง ประเภทนะครับ ก็คือขนาดของหัวนะครับ จะเป็นตัวบ่งบอกมันนะครับ ตัวหัวรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ที่เราจำหน่ายอยู่ จะเป็นขนาด สองจุดห้า มิลนะครับ ซึ่งก็จะสามารถใช้กับหัว SC นะครับ ST นะครับ แล้วก็ FC ได้นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งจุดสองห้า มิลนะครับ ตัวนั้นจะเอาไว้ใช้สำหรับหัว แอล ซี นะครับ ก็จะใช้สำหรับหัวเล็กๆอะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ ส่วนมากจะใช้อันนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแบรนด์ของไตเบอร์นะครับ ที่เรานำเข้ามานะครับ ก็ตัวนี้ใช้งานได้ถึง แปดร้อย ครั้ง นะครับ การใช้งานของมันเนี่ย เนื่องจากว่าข้างในอะครับจะมีไหมนะครับ ที่มีแอลกอฮอล์อยู่นะครับ ก็ทุกครั้งที่เรากดหนึ่งแคกนะครับ ปึ๊กอย่างเงี้ยหนึ่งทีนะครับ ไหมก็จะทำการ หมุนรอบขึ้นมานะครับ กดอย่างเงี้ยได้ แปดร้อย ครั้งนะครับ อย่างเมื่อกี้นับไปแล้วนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้พอมันใช้จนครบ แปดร้อย ครั้งจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จริงๆใช้ได้มากกว่า แปดร้อย ครั้งนะครับ พอใช้ครบ แปดร้อย ครั้งเนี่ย มันก็จะกดลงไปไม่ได้แล้วครับ เนื่องจากว่าไหมเนี้ยหมดม้วนแล้วนะครับ สอง ตัวนี้เนี่ยสามารถทำความสะอาดได้ทั้งหัว สอง รุ่นนะครับ หรือ สอง แบบ ก็คือหัวที่เป็นหัวตัวผู้นะครับ เราจะเปิดจุกด้านบนใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็หัวตัวเมียนะครับ ก็คือใช้กับเครื่องวัดสัญญาณนั่นเอง เราจะใช้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเปิดมันออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็อย่าทิ้งนะครับ เก็บไว้ให้ให้ดีนะครับ เพราะถ้าทิ้งแล้วเนี่ยทำความสะอาดตัวผู้ไม่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับการ ใช้งานตัวนี้ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาใช้ตัว One Click Cleaner หรือทำการ test เนี่ย แน่นอนว่าวันนี้ผมต้องมีตัวช่วยครับผม ผู้ช่วยของผมก็คือตัวนี้เลยครับ Microscope นะครับ เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้สำหรับที่จะเช็คดูความสกปรกของหัวนะครับ เนื่องจากว่าเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ เราเลยต้องใช้ตัว Microscope เนี่ยทำการ ซูมเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้ซูมได้หลายร้อยเท่านะครับ โอเค เปิดจุกตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ หยิบ microscope เข้ามาเสียบเข้าไป โอเคครับ เราดูเลยครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นสิ่งสกปรกนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้คือ มันสกปรก นะครับ เราต้องใช้หัว ตัวนี้ครับที่เป็นหัวตัวผู้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ใช้ง่ายมากครับ หยิบ One Click Cleaner ขึ้นมาเสียบเข้าไป หนึ่งแคกนะครับ หรือ หนึ่งทีนะครับ ทีนี้เราลองมาดูใหม่นะครับ โอเคครับ สะอาดทันตาเห็น เห็นไหมครับ เนี่ยครับ สะอาดมากเลยครับ ทีนี้หลายๆท่านบอก แล้วคราบสิ่งสกปรกแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดได้หลายกรณีครับ หัว patch cord ที่วางไว้เฉยๆนะครับ หรือบางทีเราไม่ทันระวังเรามือไปเปื้อนโดนนะครับ หรือบางคนไม่รู้จับนู่นจับนี่มาแล้วมาจับหัวไฟเบอร์นะครับ โดยที่เราไม่ได้อุดจุกนี้ไว้ตลอดเวลา คราบสกปรกพวกนี้เกิดได้ตลอดครับ อย่างเมื่อกี้ป้ายไปโดนทีนึง เป็นไงครับ หนักกว่าเดิมเลยครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกเนี่ยจะมีฝุ่นแค่ คือเรียกว่ามีคราบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะแบบเปิดจุกทิ้งไว้นะครับ ตัวสายนี้ก็ไว้สำหรับทดลองให้ดูนะครับ ทีนี้เราก็ทำความทำความสะอาดครับผม เหมือนเดิมครับ หนึ่งทีนะครับ ปึ๊บ เป็นไงครับ ก็สะอาดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ไอ้จุดดำๆที่เราเห็นนะครับ มันคือหน้าสัมผัสของตัว connector นะครับ ซึ่งถ้ามันมีสิ่งสกปรกอยู่เนี่ย ก็แสดงว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่อง loss นะครับ เพราะนั้น loss สัญญาณที่เกินจากปกติเนี่ย โดยเฉพาะ loss ที่หัว connector เนี่ย บางทีแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นจากการที่เราเข้าหัวเสมอไปนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งสกปรกเนี่ยมันมีอยู่ในนั้นนะครับ เพราะนั้นควรที่จะพกไว้นะครับ เอาไว้ทำความสะอาดหัวนะครับ แต่นอกเหนือจากการทำความสะอาดหัวแล้วเนี่ย เราก็ยังอยากจะแนะนำให้ทำความสะอาดเครื่องวัดด้วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเครื่องวัดสัญญาณพวกนี้ครับ เวลาเราใช้งานหัว connector พวกนี้สกปรกเนี่ย หรือหัวมันสกปรกอยู่แล้วเนี่ย แล้วเราใช้งานบ่อยๆนะครับ เอามันมาเสียบเข้าเสียบออกบ่อยๆ มันจะนำพาสิ่งสกปรกแบบเมื่อสักครู่ครับ เข้ามาติดอยู่ข้างในหัวด้านในด้วยนะครับ เพราะนั้นพอสิ่งสกปรกเนี่ย คือเข้ามาติดในส่วนของเครื่องวัดเลยเนี่ย ก็จะทำให้เครื่องวัดเนี่ยวัดค่าสัญญาณได้ไม่ตรงนะครับ เพราะว่าค่าสัญญาณจะวัดได้ loss ค่อนข้างเยอะเกินผิดปกตินะครับ เราก็ทำการใช้หัวตัวทำความสะอาดแบบนี้ครับ ปากกาทำความสะอาดนะครับ เปิดจุกตรงนี้ออก แล้วก็ดันเข้าไปครับ ข้อควรระวังก็คือใส่เข้าไปตรงๆนะครับ อย่าใส่เอียงๆนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้ตรงนี้ไปกระแทกหัวข้างในนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆนะครับ กดง่ายๆครับ เบาๆหนึ่งทีนะครับ อย่างเงี้ยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เพราะนั้นในการทำความสะอาดแบบนี้ เราแนะนำว่าให้ทำประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หรือถ้าได้มากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ ขึ้นอยู่กับอัตราการใช้งาน ถ้าใช้บ่อยๆ ก็แนะนำให้ทำความสะอาดบ่อยๆ เพราะทำความสะอาดบ่อยๆ จะช่วยทำให้หนึ่งค่าสัญญาณคงที่ สองนะครับ ไม่ทำให้สิ่งสกปรกพวกนี้เกิดเป็นเขม่า ซึ่งพอเป็นเขม่าปุ๊บค่าพวกนี้มันจะฝังแน่นกว่าปกติ แล้วมันจะไม่สามารถที่จะใช้ พวก One Click Cleaner แบบนี้ทำความสะอาดได้ ซึ่งก็จะทำให้ต้องมีค่าบำรุงรักษาเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราต้องมาซ่อมบำรุงตัวเครื่องนะครับ เพราะนั้นการทำความสะอาดบ่อยๆ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ ก็ตัว One Click Cleaner เนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ง่ายดายมาก แต่ว่าไม่ควรที่จะไปใช้งานนะครับ ในส่วนของตอนที่มี High Gain Power เข้ามานะครับ หรือให้ดีก็คืออย่าใช้ทำความสะอาดณจุดที่มี power เข้ามานะครับ หรือแสงออปติกเข้ามา เพราะว่าในแอลกอฮอล์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว ethanol นะครับ ซึ่งเวลามี High Gain Power หรือ power เข้ามาที่สูงเนี่ย พอเราจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดประกายไฟข้างในนะครับทำให้หัวเนี่ยหรือเครื่องอุปกรณ์เสียหายได้ เพราะนั้นจะใช้ก็คือให้เช็คก่อนเสมอว่าไม่มีสัญญาณมาแล้วเท่านั้นนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ One Click Cleaner ของ STECH นะครับ พบกันดีๆ สาระดีๆ กับคลิปหน้าของเรานะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วทุกๆ สัปดาห์เราก็จะมีคลิปดีๆ สาระดีๆ แบบนี้มานำเสนออีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ